ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองครับพี่น้องครับมีงัวมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ อ่า บ่หลายยายห้างเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวต้นคลิปผมสิเว้าเป็นราคาแยกอ่า ท้ายคลิปผมสิเว้าเป็นราคายกด้วยครับพี่น้องครับ อ่าเอาโคมแรกนี่ก่อนครับชุดแรกเนี่ยเป็นแม่ท้องห้าเดือนลูกตัวที่สองในท้องแม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวกด้วยครับพี่น้องครับอ่าตำนี้แม่มีห้อยเป็นลำปีน้อยหนึ่งแต่ว่า แปลบ่หูว่าเป็นหรอครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ต้องแจ้งครับอ่า รับประกันให้ประกันมาเป็นอีกครับพี่น้องครับสำหรับราคาขายบางนี้นะครับแม่ท้องลูกตัวที่สองนี่เอาไปหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับ บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดทุนหน่อยๆกับพ่อไปเลี้ยงเอาลูกเอาแนวอยู่ครับพี่น้องครับ ระบบการสืบพันธุ์ไม่มีปัญหาดอกครับพี่น้องครับบ่ต้องย่านครับ อ่า เรามาเมืองแม่นี่ครับเป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง แม่สูงร้อยสามสิบบวกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่กาอ่า ข่าวดีครับไทยอีสานบ้านเฮาไทยพื้นบ้านก็ถือว่าพ่อเลี้ยงพ่อลงทุนครับอ่าสำหรับแม่นี่มองขายเด้อครับพี่น้องครับ เอาไปแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดทุนหน่อยครับพี่น้องครับ แค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องครับ อ่า บัดนี้เมื่อมึง ตัวเมียลูกเมียครับ ลูกตัวที่สามเนี่ยครับพี่น้องครับ แม่กับเปอร์เซ็นต์ทองมีพอคุ้มฝูงครับพี่น้องครับไปออกไปลูกไป นี่ครับลูกตัวที่สามแต่ว่าง้อบ่ได้เถ่าเด้อครับพี่น้องครับง้อบ่ได้เถ่า ไปลูกไป นี่ครับ ไม่มีมงเมียครับผมครับ ไม่มีเสริมเติมแต่ง นี่ครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกครับ เดี๋ยวห้ามึงตัวลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นกับพ่อเอาแนวเด้อครับพี่น้องครับ ง้อแดงโบดลูกสาวอยู่ห้าเดือน อ่า สำหรับคมนี่ มองขายครับเอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาว ไปลูกไปไปหาเมียไป ไปน้ำมุนไปน้ำมุนไปหาเมียไป นี่ครับข่าวดีๆครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ข้างต้นผมได้เก้าไว้นะครับพี่น้องครับ แค่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับแม่โค้งสางไง ลูกสาวสวยๆหนาๆครับพี่น้องครับลูกสาวแดงโบด นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ เห็นชัดๆลูกสาวลูกผสมบามันสวยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหันมามันจงมาย้อนแสงครับพี่น้องครับ นี่ครับ มันชัดๆครับ บัดนี้ อ่าถ้าท่านใดทุนหลายขึ้นมานะครับ อย่างยกแม่ทองแม่ลูกผูแล้วก็แม่ลูกเมียโคมนี่ไปเลี้ยง อ่า เป็นงัว เป็นงัวสามชุดนะครับ พี่น้องครับสามชุด นี่ครับพี่น้องครับ อ่าผมลดราคา ลงให้ ในจำนวนเงินสามพันบาทครับไล่เลยครับพี่น้องครับลดลงชุดละพันชุดละพันชุดละพันครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่สับสนเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้ายกได้ครับพี่น้องครับราคายกสุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับกฎกติกาข้างคอกกาเช่นเดิมจะโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันจะโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จงโทรมาเลยครับบ่มักก็แชร์บอกผ่านครับ ครับสำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามลูกในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานหน่อยๆครับนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ